สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร 02 287 1155
วันนี้อยู่กับคุณพวันนววัฒนทรัพย์นะครับ ท่านเป็นรองประธานกรรมการของ YLG Bullion International ครับ สวัสดีครับ คุณพวันครับ
สวัสดีค่ะ คุณพิชยุทธ์ค่ะ
4 วันที่ผ่านมาครับ ลงมาทดสอบแถวๆ 1,770 แล้วก็เด้งทุกครั้งเลยครับคุณพวันครับ พอวันนี้ขึ้นมาแบบนี้นักลงทุนก็เลย เอ๊ะ มันจบพักฐานหรือยังประเมินยังไงดีครับ
คือวันนี้จริงๆ นักลงทุนก็ต้องจับตามองการประชุมของเฟดคืนนี้นะคะ จะสิ้นสุดประมาณเวลาตี 1นะคะ หลักๆก็คือว่าจากคนที่คาดการณ์กันว่าจะมีการมาตรการการเอา QE 3 เข้ามาใช้ในระบบก็เปลี่ยนไป เพราะว่ากระแสการใช้ Operation Twist ก็คือการที่เอาบอลระยะสั้นมา ซื้อบอลระยะสั้น แล้วก็มาขายบอลระยะสั้นไปซื้อบอลระยะยาว เพื่อเป็นการลดอัตราดอกเบี้ย อันนี้ก็คือเหมือนกับเอาเงินปัจจุบัน เอาเงินอนาคตเข้ามาใช้ก่อน ก็คืออาจจะใกล้กับ QE 3 แต่ QE 3 มันไม่มีหลักประกันอะไรเลย คือการเอากระดาษเข้ามาเฉยๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นOperation Twist แล้วเราเชื่อว่าตลาดคืนนี้น่าจะไม่หวือหวาเหมือนกับการเอา QE 3 เข้ามา ทีนี้ก็ต้องดูว่าตลาดจะตอบรับOperation Twist มากแค่ไหน เพราะว่า
ครับ
หลักๆเราต้องดูว่าคืนนี้เนี่ยถ้านโยบายนี้ออกมาแล้วเนี่ยหุ้นจะกลับขึ้นมาได้ไหม ถ้าหุ้นสามารถกลับขึ้นมาได้ทองคำก็จะน่าจะอยู่ในระดับ 1,750 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็ไม่น่าจะเกิน 1,830 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่ก่อนที่จะถึงเวลานั้นเราเชื่อว่าตลาดจะค่อนข้างนิ่งจะเห็นได้ว่าวันนี้
ครับ
ปรับฐานกันอยู่ไม่ถึง10เหรียญน้อยมากนะคะ
อืม ครับผม
ก็คงจะรอจนกระทั่งประกาศออกมาค่ะ
อืม ครับผม ยังคุ้มเสี่ยงไหมครับ ที่จะเข้าไปเก็งกำไรในฝั่งใดฝั่งหนึ่งของตลาดหลังจากข่าวนี้ออก
คือน่าจะรอถ้าถามตัวดิฉันเองดิฉันว่าน่าจะรอจนกระทั่งประกาศข่าวออกมาแล้วมองว่าตลาดรับข่าวไปทางซีกไหนมากกว่า
ครับ
เพราะว่า
อืม
ผลของการกู้US ดอลลาร์เนี่ยUS ดอลลาร์ตอนนี้เนี่ยจะมีปัญหาเรื่อง funding ก็คือว่าตลาดอเมริกาจะปล่อยตลาดยุโรปกู้เนี่ย
ครับ
ดอกเบี้ยเคยเป็นเท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้น หรือเมื่อก่อนมีการกู้ไปทางแบงก์ทางซีกยุโรปเนี่ยเคยมี budget ให้กู้วงเงินอยู่ที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่มันถูกลดลงด้วยความที่อเมริกาก็ไม่มั่นใจกับความเสถียรของยุโรป เพราะฉะนั้น funding cost มันสูงขึ้น
ครับ
ต้องดูหลังจากการที่เขาเอา Operation Twist เข้ามาใช้ แล้วมันจะมีการผ่อนคลายมากขึ้นไหมUS ดอลลาร์จะมีการกู้มากขึ้นไหม หลังจากตรงนั้นเราถึงจะเห็น action ว่าทองคำจะรับข่าวยังไง
อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เราก็ยังมองว่าถึงจะมีการปรับตัวขึ้นก็ไม่น่าจะรุนแรง
ครับผม
ค่ะ
คุณพรครับแต่ว่าแหมกว่าเฟดจะแถลงเนี่ยมันเป็นเวลาในบ้านเราสักตี ฝั่งของฟิวเจอร์เนี่ยปิดไปแล้วนะครับแต่ว่าฝั่งของเทรด
ค่ะ
Gold ออนไลน์เทรดทองคำกับ YLG เนี่ยยังเปิดอยู่ใช่ไหมครับจนถึง
ดิฉันเชื่อว่าตอนที่ตลาดอเมริกาเปิด
ครับ
น่าจะมี action ที่จะรับข่าวมาบ้าง เพราะฉะนั้นก่อนที่จะถึงตรงนั้นเนี่ยตลาดน่าจะมีการถ้าสังเกตนะคะทุกครั้งที่จะมีการประกาศอะไรที่เป็นตัวเลขหลักๆตลาดจะรับข่าวก่อนเพราะฉะนั้นตรงนั้นเราสามารถดูการ
อ๋อครับ ครับ อ๋อ
movement ของหุ้นของทองคำได้ในต้นๆค่ะเพราะฉะนั้นเราสามารถ
Gold Future ได้ด้วย ครับผม
predict ได้จากตรงนั้นโดยประมาณนะคะ
เพราะฉะนั้นคืนวันนี้ตอนเปิดเทรดของฟิวเจอร์บ้านเราช่วงค่ำอันนี้ต้องจับตลาดเลยว่าจะไปในที่ทางไหนนะครับ
หุ้นของอเมริกาไปทางทิศทางไหนเป็นเชิงบวกไหมเป็นเชิงลบไหมแต่ยังไงก็แล้วแต่เชื่อว่าไม่ลงต่ำลงก็ไม่ดิฟแต่จะดูว่าจะขึ้นสูงไหมเท่านั้นเอง
หุ้นอเมริกาด้วย ครับ อันนี้คือหุ้นหรือทองครับ
ทองคำค่ะ
ทองคำนะครับคือ
ค่ะ
1,750 ไม่น่าหลุดแน่ๆถ้าวันนี้มีอ่อนลงมาจริงๆในบางช่วงบางตอนเป็นจังหวะเข้าไปซื้อเลย
ค่ะไม่น่าหลุดค่ะ ก็เป็นจังหวะที่น่าจะเข้าซื้อค่ะแถว
ได้ครับ
1,770 เชื่อว่าน่าจะเห็นแถวนั้นเป็นโอกาสเหมาะที่น่าจะเข้าค่ะ
เริ่มตั้งแต่ 1,770 ได้เลยใช่ไหมครับที่จะซื้อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
และก็ไม่น่าหลุด 1,750
ไม่น่าค่ะ
ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับคุณพวันครับ
ค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
คืนวันนี้ต้องจับตาดูครับคุณพรบอกว่าไม่ต้องรอถึง 1:30 นตอนเขาประกาศเรื่องของมาตรการนะครับช่วงค่ำๆตั้งแต่ตลาดหุ้นอเมริกาเริ่มจะเปิดเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วล่ะว่าตลาดจะคาดการณ์ไปที่ทางไหนนะครับทองคำวันนี้ถ้าลงมา 1,770 คุณพรบอกว่าเข้าไปทยอยซื้อได้นะครับแนวรับสำคัญที่ไม่น่าหลุดวันนี้ก็คือ 1,750 เหรียญนั่นเองนะครับช่วงเทรดค่ำๆตอนนี้เขาบอกว่าปริมาณการซื้อขายมากกว่าตอนเทรดทั้งวันอีกนะครับไปต่อกันที่ฝั่งของหุ้นกันบ้างครับเช้านี้มีสัญญาณการ rebound